สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ อี พี นี้ท้องฟ้าก็มืดลงเรื่อยๆว่าสิพาย่างเลาะมาเบิ่งห่าน หรือว่าโตแคนาเดียนกูด เข้ามาใกล้ได้แค่นี้ครับพี่น้อง ค่อนข้างจะหลายเลยอีกอย่างหนึ่งแสงก็มืดพี่น้อง เป็นหมู่เป็นฝูงอยู่เต็มเลยพี่น้องหลายร้อยตัว เข้าไปใกล้กว่านี้บ่ได้ครับ เพราะว่าเป็นตมพี่น้อง เพิ่นเข้าไปอยู่ในใจกลางบึง ที่ทางรัฐบาลเพิ่นมาพัฒนามาเฮ็ดไว้เป็นบึงอยู่ใจกลางป่าครับ แต่ว่าเข้าไปเก็บภาพใกล้กว่านี้บ่ได้ครับ พวกนกพวกสัตว์น้ำเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งนกเป็ดคู่นี่ก็เห็นแต่หัวพวกคุมรุมนี่ <laughs> เห็นแต่หัวอยู่ในป่าพี่น้องนกเป็ด เห็นแต่หัวดำๆโผล่ขึ้น ท้องฟ้าก็เริ่มปิดแล้วพี่น้อง ตะเว็นกำลังตกดิน เป็นบรรยากาศสุ่มๆตอนค่ำๆพี่น้อง เดี๋ยวสิได้พาพี่น้องเลาะกลับเข้าบ้านโค้งเข้าไปหารถก่อนพี่น้อง โอ้เสียงห่านเสียงนก เต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> ย้อนหลัง ย่านฝนตกนำพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเข้าขึ้นกลับเข้าไปในบ้านก่อน ถ้าเกิดช้ากว่านี้ย่านฝนตกห่ำหัวพี่น้อง ท้องฟ้ากำลังมืด มาเที่ยวนี่ค่อนข้างจะสวยงามแฮงพี่น้อง บ้านที่ผมเคยมาถ่ายทำใบไม้เริ่มแตกเขียวขจีแล้ว ที่ผมเคยพาย่างเข้าไปเบิ่งรังต่อฮ้างอยู่ทางในบ่รู้ต้นไม้ต้นใดแล้ว เพราะว่าเพิ่นแตกใบมันเหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้อง ความเขียวชอุ่มความสวยงามกำลังเริ่มขึ้นครับ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสวยงาม พะมื้อนี้พามาย่างเลาะจนจนรอบบึงพี่น้อง เป็นพื้นที่หลายร้อยไร่ย่างอยู่ประมาณสองสามกิโลเอ้ยสองสามชั่วโมงพี่น้อง หลายกิโลเติบจนรอบได้โค้งกลับมาทางเก่าแต่สิพาเข้าไปหารถ ที่จริงพื้นที่ตรงนี้มีมีกว้างอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ออกมาเนาะ ถ้าเกิดเราบ่สบจังหวะอีหลีก็บ่เห็นครับ รังต่อรังนั้นบ่รู้หายไปไส ผมก็จื่อกกไม้บ่ได้ เพราะว่าต้นไม้เพิ่นแตกใบเราก็บ่จื่อต้นเนาะพี่น้อง เสียงธรรมชาติ สวยงามขนาดพี่น้อง เสียดายแสงลงลงก่อนพี่น้อง ถ้าเกิดแสงบ่ทันลงจะได้ภาพสวยงามกว่านี้ สุดยอดสุดยอด ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสวยงามขึ้นหลายพี่น้อง เสียงนกเสียงธรรมชาติฮ้องระงมแซวซาวเลย เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าจับตามองคือกันครับนี่เพิ่นกำลังมาพัฒนาใหม่ช่วงหนึ่งเห็น รู้สึกว่าเพิ่นจะปิด แต่เก่าผมย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี่ใหม่ๆเห็นเพิ่นมาสตาฟพวกสัตว์ป่าพวกอีเห็นพวกโตพังพอนพวกสัตว์ป่าที่เพิ่นอาศัยอยู่ในหมุนเวียนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ เคยเข้ามาเบิ่งครับตอนตอนที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ในเมืองลิมินตันใหม่ๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นปิดกิจการไป แต่ว่าเพิ่นก็ยังอนุรักษ์อยู่ครับ บางมื้อเพิ่นก็มาเก็บค่าผ่านประตูอยู่ครับเทื่อละสิบบาทสิบดอลเป็นค่าดูแลรักษา ค่าตัดหญ้าค่าบำรุงค่านี่เพิ่นนะครับเพิ่นก็เสริมเสริมแต่งไปเรื่อยๆคือตรงนี้เพิ่นก็มาเสริมเป็นที่พักนั่งเพิ่งเฮ็ดปีนี้ครับตัวนี้ก็ได้พอให้คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจพอได้หลบแดดหลบฝนพอได้นั่งพักผ่อนเบิ่งสัตว์เบิ่งอันนั้นสูดอากาศบริสุทธิ์เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ว่าน่าจับตามองคือกันครับผู้คนยิ่งเป็นช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วงหน้าร้อนแล้วค่อนข้างจะออกมาหลายครับ เป็นแหล่งศึกศึกษาพันธุ์สัตว์ป่าสัตว์น้ำสัตว์ปีกค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์หลายครับพี่น้องพามามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาย่างจนรอบรอบบึงพี่น้องอาจจะได้เก็บภาพบรรยากาศบ่ได้เต็มที่เพราะว่าสภาพอากาศสภาพการเป็นอยู่อีกอย่างหนึ่งเราบ่ค่อยมีเวลาโดนเนาะพี่น้องก็สิได้พาพี่น้องกลับออกไปหารถหาเรือสิได้กลับบ้านเบิ่งดูพี่น้องขนาดทางย่างก็ยังร่มรื่นอุดมสมบูรณ์แรงทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสวยงามขึ้นหลายครับเพราะว่ายามนี้เป็นยามร้อนความสวยงามจากธรรมชาติเริ่มบ่งบอกเริ่มเฮ็ดให้เห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ประเทศเพิ่นคักส่ำใดพี่น้องแม่นหยังอันนี้เป็นไขว้คล้ายๆไขว้ตุ่นพี่น้อง <laughs> บ่รู้เป็นโตตุ่นบ่ผมก็บ่แน่ใจว่าข้อมูลว่าประเทศนี้เพิ่นมีโตตุ่นบ่ไขว้บักใหญ่เด้พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องจะได้ขอเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมทุก อี พี ครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่มีโอกาสดีๆจะพาออกไปหาเลาะท่องเที่ยวตามสถานที่สวยงามอีกยังมีอีกหลายแห่งหลายบ่อนครับขอให้ได้เวลาให้ได้โอกาสที่เหมาะสมเดี๋ยวจะพาย่างเลาะย่างเที่ยวอีกครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาคอมเมนต์มาทักทายเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองเลยครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวไส โอเคครับ บ๊ายบาย